ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทาน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สุภาษิตบทที่ห้าข้อที่สิบห้าความพากเพียรอาจจะชักนำผู้ครอบครองได้ และลิ้นที่อ่อนหวานอาจจะโน้มน้าวจิตใจให้อ่อนลงได้ ข้าแต่พระเจ้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่คอยตักเตือนลูกทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ลูกทั้งหลายมีคำพูดที่ดี เป็นคำพูดที่สามารถโน้มน้อมใจหรือให้กำลังใจของพระเจ้า ทรงช่วยลูกทั้งหลายให้มีสติปัญญา มีที่มาจากพระเจ้าให้ลูกทั้งหลายรู้ว่าเราควรพูดอะไรอย่างไรและเราจะพูดเรื่องราวของพระเจ้า ให้เพื่อนเพื่อนฟังอย่างไร ขอพระเจ้าทรงนำลูกทั้งหลาย ลูกจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน